ได้แล้วครับนี่ครับ ข้าวต้ม พุงแตกครับข้าวปุ้งข้าวต้มพุงแตกนะครับเนี่ยหมูเด้งๆนะครับ น่ากินสุดๆสดฮ้อนๆก่อนนอนพี่น้องเอ้ยครับก่อนไปทำงานครับ ได้กำลังสุดๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับหลังเลิกงานครับ หมูบด พุงแตก นะครับนี่โหทำข้าวต้มครับอร่อยมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูครับ มี หอมชีนะครับแล้วก็ขึ้นฉ่าย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บนะครับ ข้าวสวยนะครับกับ รากผักชีซีอิ๊วขาวลงไปแล้วครับสองช้อน แกงนะครับสองช้อนแกง ข้าวหอมมะลิ สามก้อน ครับ กินข้าวต้มครับหลังเลิกงานครับร่างกายไม่ค่อยดีครับช่วง หน้าฝน ต้นหนาวแล้วนะครับ เคี่ยวข้าวให้ หอมก่อนครับ มีโอกาสนะครับไปเที่ยวนครพนมพี่น้องครับช่วงนี้ครับออกพรรษาแล้วนะครับ ไปชมทิวทัศน์ที่สวยงามพี่น้อง ไปดูไหลเรือไฟนะครับงามตะการตาสองฝั่งโขงนะครับไปดูบั้งไฟพญานาคครับ ที่หนองคายอำเภอโพนพิสัยครับ ริมฝั่งโขงครับ แวะไปดูไหลเรือไฟที่นครพนมครับ ไปไหว้พระธาตุพนมครับไปไหว้องค์พญาศรีสัตนคราชครับขอโชคขอลาภพี่น้องเด็ดครับ ใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วครับเศรษฐีคนใหม่ใกล้จะมาอีกแล้วครับ ลุ้นตามกันครับวันที่หนึ่งนี้ครับใครจะเป็นเศรษฐีใหม่ ใกล้วันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับบั้งไฟพญานาคพี่น้อง แล้วก็ไหลเรือไฟครับแข่งเรือยาวออกพรรษานี้นะครับ ปักหมุดที่หนองคายและนครพนมครับไปเที่ยวกันพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับฝั่งพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับก็แวะมา ข้ามฝั่งมาเที่ยวฝั่งลาวนะครับฝั่งไทย พี่น้องฝั่งไทยนะครับก็ไปเที่ยวฝั่งลาวครับไปมาหาสู่กันนะครับ ไปฝั่งลาวครับกินปลาครับ มาพี่ก็กินเข่าพี่น้องเอ้ยครับ มีความสุขครับ นี่ครับความสัมพันธไมตรีครับสองพี่น้องฝั่งไทยลาวครับ วัฒนธรรมหลากหลายครับ ไปดูไหลเรือไฟกับบั้งไฟพญานาคครับสงกรานต์ออกพรรษานี้นะครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดพี่น้อง รับรองครับ เหลืองอลามตะการตาสองฝั่งโขงนะครับ มีโอกาสนะครับไปเที่ยวนครพนม ไปเที่ยวหนองคายกันครับ บั้งไฟพญานาคกับออกพรรษาไหลเรือไฟครับ มีที่เดียวในโลกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ใครไม่เคยไปนะครับไปชมบรรยากาศทิวทัศน์ ที่สวยงามสองฝั่งโขงนะครับ หมูพุงแตกครับเนี่ยทำข้าวต้มอร่อยครับฟูครับ มีแป้งฟูนะครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้วก็ หยดลงไป นี่ครับ รับรองครับอร่อยครับเด็กชอบชอบนะครับกินตอนเช้านะครับชูกำลัง ครับ นี่ครับ ตอนเช้าๆเนี่ยเหงื่อซับพลั่กๆก่อนไปทำงานครับ ทำให้ลูกหลานกินนะครับ อร่อยก่อนไปโรงเรียนนะครับ หมูนี่อร่อยครับเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาครับ นี่ครับ รับรองครับ หมดถ้วยพี่น้องหมดถ้วยทีเด็ดนะครับอยู่ตรงหมูนี่แหละ เนื้อหมูนี่เขาปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องหมัก นี่ครับ ทำข้าวต้มทำโจ๊กตอนเช้าๆครับ เด็ดสุดๆครับ ร่างกายไม่ค่อยดีครับซดน้ำข้าวต้ม นี่ครับ เต็มหม้อเลยครับเต็มหม้อ สีสันออกชมพูนะครับเนี่ย ตามดูครับ นี่ครับ เขาเรียกหมูพุงแตกครับหมูพุงแตกนี่ครับหมูพุงแตก ข้าวต้มพุงแตกครับเนี่ย นี่ครับข้าวต้มพุงแตก จะเรียบร้อยครับ นี่ครับหน้าตาครับออกมาแล้ว นี่ครับหมูพุงแตก นี่ครับข้าวต้มพุงแตกนะครับเนี่ย เคี่ยวก่อนครับ รับรองครับเด็ดสุดๆ นี่แหละครับข้าวต้มพุงแตกครับ นี่ครับ <coughs> หมูเริ่มฟูแล้วนะครับ ข้าวเริ่มได้ที่แล้วน้ำเริ่มน้อยแล้วครับเนี่ย นี่นะครับข้าวต้มพุงแตกพี่น้อง เด็ดสุดๆครับ สดร้อนๆก่อนนอนครับก่อนไปทำงาน พักผ่อนครับกินข้าวนอนหลับพักผ่อนกินยาครับร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ น่ากินสุดๆพี่น้องดูหมูซะก่อนครับ รับรองครับสด ไม่เหลือ นี่ครับข้าวต้มพุงแตกมาแล้วนะครับ ซอยหอมครับ ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะครับ ปรุงตามใจชอบนะครับ ครับ เพิ่มความหอม ลงไปด้วย ขึ้นช่ายนะครับ รับรองครับกลิ่นหอมเลยนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับหมูสุกแล้วนะครับเดี๋ยวตักเสิร์ฟครับ สดร้อนๆ โอ้โหร้อนๆครับพี่น้อง สองกระบวย สามกระบวย หมูเด้งๆนะครับหมูเด้งๆ สี่กระบวย ห้ากระบวยครับ ปิดแก๊ส นี่ครับพร้อมเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยผักชี ต้นหอมผักชีครับนี่ครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว ครับคลิปนี้พี่น้องครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีมีแฮงครับสู่ผู้สู่คนครับ มีโอกาสไปเที่ยวนครพนมนะครับ ไปไหว้พระธาตุพนมพี่น้องครับขอโชคขอลาภกับองค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ คลิปนี้ครับสุขีมันนะครับความสัมพันธ์คือเก่าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสู่ผู้สู่คนครับ คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับคลิปนี้บ๊ายบายครับกินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าลืมปัจจัยสี่นะครับกินขี้ปี้นอนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย รับรองครับได้เวลาจวดนะครับจวด